นี่คือเรื่องราวของสองชะตากรรม ที่แตกต่างกันราวฟ้ากับเหว ฝั่งหนึ่งคือนักสู้หัวใจแกร่งที่แพ้แต่ชนะ เปลี่ยนน้ำตาเป็นคะแนนบวก ให้คนไทยทั้งชาติได้ภูมิใจ ส่วนอีกฝั่ง คือความฝันที่พังทลาย คะแนนดิ่งลงเหวอย่างน่าสมเพช เกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทำไมเส้นทางของทีมไทย ถึงพุ่งทะยานสวนทางกับเวียดนามที่ร่วงหล่นไม่เป็นท่า ไปหาคำตอบพร้อมกันในคลิปนี้เลยครับ ก่อนจะไปดู อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับช่องต้นกล้าแท็คเกิ้ลด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ต้นกล้าแท็คเกิ้ล โอ้โห หลังจากจบการแข่งขันวอลเลย์บอลทัวร์นาเมนต์ใหญ่ไปหมาดๆนะครับ อารมณ์ยังค้างกันอยู่เลยใช่ไหมแหละครับ ทั้งมัน ทั้งดุเดือด ทั้งมีดราม่า แต่สิ่งที่หลายคนอยากรู้มากที่สุด และเป็นสิ่งที่จะอยู่กับเราไปอีกนานก็คือ คะแนนอันดับโลกนั่นเองครับ แต่ก่อนจะไปถึงจุดนั้น แป๊บเดียวนะครับ ชมผู้สนับสนุนของเรากันก่อน
หากใครกำลังเบื่อปัญหาโฆษณากวนใจ เราขอแนะนำ YouTube Premium กับโปรสุดพิเศษ ราคาเริ่มต้นแบบเบาๆ แค่หลักสิบ ต่ออายุเมลเดิมได้ รับประกันตลอดการใช้งาน มีแอดมินบริการตลอด สนใจสอบถามเพิ่มเติม ติดต่อไปได้เลยที่ @doggypm แล้วอย่าลืมบอกว่ามาจากช่องต้นกล้าแท็คเกิ้ลด้วยนะครับ
เอาละครับ กลับมาลุยกันต่อ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันแบบละเอียดยิบเลย ว่าหลังฝุ่นตลบในสนามเนี่ย ตารางคะแนนโลกมันสะเทือนกันขนาดไหน ใครอันดับรุ่ง ใครอันดับร่วง ใครที่ทำผลงานได้เกินคาด จนคะแนนพุ่งกระฉูด และใครที่อาจจะต้องกลับไปทำการบ้านใหม่ เพราะคะแนนหายไปเยอะ บอกเลยว่าการขยับของคะแนนรอบนี้มีเรื่องราวที่น่าสนใจซ่อนอยู่เพียบเลยครับ เอาล่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาเริ่มกันที่คู่เดือด ที่ต้องบอกว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนที่สุดคู่หนึ่งในทัวร์นาเมนต์นี้เลยดีกว่าครับ นั่นก็คือคู่ระหว่างเนเธอร์แลนด์กับเซอร์เบียครับ ผลการแข่งขันที่ออกมามันส่งผลต่อคะแนนโดยตรงแบบสุดๆเลยครับ เริ่มกันที่ฝั่งผู้ชนะอย่างเนเธอร์แลนด์ก่อนเลยครับ ทีมกังหันสีส้ม โชว์ฟอร์มได้เข้าตามากๆครับเพื่อนๆ ผลงานของพวกเธอในครั้งนี้ทำให้คะแนนอันดับโลกบวกเพิ่มไปแบบสวยๆเลยครับ ที่บวก 6.47 คะแนน ใช่หรอครับ ฟังไม่ผิด บวกไปเกือบ 6.5 คะแนนเลยทีเดียว ซึ่งการบวกครั้งนี้มันไม่ใช่การได้คะแนนเพิ่มธรรมดานะครับ แต่มันมีความหมายมากกว่านั้น เพราะมันส่งผลให้พวกเธอสามารถทะยานแซงหน้าทีมแกร่งอย่างเซอร์เบีย ขึ้นไปบนตารางอันดับได้สำเร็จ ถือเป็นการประกาศศักดาอย่างแท้จริงเลยว่า พวกเธอกลับมาแล้ว ทีนี้พอมีฝั่งที่ได้ก็ต้องมีฝั่งที่เสียใช่ไหมครับ ตัดภาพมาที่เซอร์เบียกันบ้าง ก็เป็นไปตามกลไกของการคำนวณคะแนนเลยครับ เมื่อแพ้ให้กับทีมที่มีอันดับใกล้เคียงกัน ผลก็คือคะแนนของเซอร์เบียโดนหักออกไปเป๊ะๆเลยครับ ที่ลบ 6.47 คะแนน เท่ากับที่เนเธอร์แลนด์ได้ไปเลยนะครับ เห็นไหมครับว่ามันเป็นการสวิงของคะแนนที่ชัดเจนมาก ฝั่งหนึ่งบวกขึ้นไป อีกฝั่งหนึ่งก็ลบลงมาในจำนวนที่เท่ากันทำให้ช่องว่างระหว่าง 2 ทีมนี้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง จากเดิมที่อาจจะหายใจรดต้นคอกันอยู่ ตอนนี้เนเธอร์แลนด์สะบัดหนีขึ้นไปแล้วครับ นี่แหละครับ คือความโหดของการแข่งขันในระดับโลก ทุกแมตช์ทุกคะแนน มีความหมายจริง ๆ นี่แค่คู่แรกนะครับ ยังมันขนาดนี้ เดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อในคู่ที่แฟนๆชาวไทยให้ความสนใจมากที่สุด นั่นก็คือคู่ของทีมชาติไทยเรานั่นเองครับ บอกเลยว่ามีเซอร์ไพรส์รออยู่แน่นอน
เอาละครับเพื่อนๆ มาถึงช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอยกันแล้ว หลังจากที่เราเห็นการเปลี่ยนแปลงอันดับโลกของคู่เนเธอร์แลนด์กับเซอร์เบียไปแล้ว ตอนนี้เราจะมาโฟกัสกันที่สายการแข่งขันของเราบ้างครับ มาดูคู่ระหว่างทีมชาติญี่ปุ่นกับทีมชาติไทยสุดที่รักของพวกเรากัน อย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าผลการแข่งขันในแมตช์นี้ ญี่ปุ่นเป็นฝ่ายเก็บชัยชนะไปได้ ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าพวกเขามีมาตรฐานการเล่นที่แข็งแกร่งและเหนียวแน่นมากๆครับ การชนะในครั้งนี้แน่นอนว่ามันส่งผลต่อคะแนนอันดับโลกของพวกเขา ทีมชาติญี่ปุ่นได้บวกคะแนนเพิ่มไปอีก 2.52 คะแนนครับ การบวกเพิ่มครั้งนี้อาจจะดูไม่เยอะเท่าคู่ก่อนหน้านี้ แต่สำหรับทีมที่อยู่ในท็อป 10 ของโลกอยู่แล้ว การเก็บคะแนนได้อย่างต่อเนื่องแบบนี้ ถือเป็นการตอกย้ำความแข็งแกร่ง และรักษาตำแหน่งของตัวเองเอาไว้ได้อย่างมั่นคงเลยล่ะครับ ทีนี้มาถึงไฮไลท์ที่ผมเกริ่นไว้ตั้งแต่แรก มาถึงคิวของทีมชาติไทยของพวกเราแล้วครับ หลายคนพอได้ยินว่าเราแพ้ ก็อาจจะคิดในใจว่า โอ้ย คะแนนลดอีกแล้วแน่เลย หรืออันดับจะร่วงไหมเนี่ย ผมขอบอกตรงนี้เลยนะครับว่า ใจเย็นๆก่อนครับเพื่อนๆ เพราะสิ่งที่ผมจะบอกต่อไปนี้ อาจจะทำให้ทุกคนต้องยิ้มออกมาแน่นอน ใช่ครับ แม้ว่าในแมตช์ล่าสุดเราจะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไป แต่ถ้าเรามองภาพรวมของผลงานนักตบสาวไทยตลอดทั้งทัวร์นาเมนต์นี้ ผมขอย้ำคำว่าทั้งทัวร์นาเมนต์นะครับ ผลงานของพวกเธอมันสุดยอดมากครับ พวกเธอสู้กับทีมระดับโลกได้อย่างสมศักดิ์ศรี สร้างความประทับใจให้กับแฟนๆทั่วโลก และที่สำคัญที่สุด มันส่งผลดีต่อคะแนนอันดับโลกของเราอย่างไม่น่าเชื่อครับ เอาตัวเลขมายืนยันกันเลยดีกว่า ก่อนที่ทัวร์นาเมนต์นี้จะเริ่มต้นขึ้น คะแนนสะสมของทีมชาติไทยเราอยู่ที่ 160.42 คะแนนนะครับจำตัวเลขนี้ไว้นะครับ 160.42 แต่หลังจากที่พวกเธอฝ่าฟันมาทุกแมตช์ทั้งแมตช์ที่ชนะแบบขาดลอย ชนะแบบหืดจับ หรือแม้แต่แมตช์ที่เราแพ้แต่สู้ได้สนุก พอจบทัวร์นาเมนต์ปุ๊บ คะแนนล่าสุดของทีมชาติไทยเราขยับขึ้นมาอยู่ที่ 171.66 คะแนนครับ โอ้โห เห็นไหมครับเพื่อนๆ นี่ไม่ใช่การลดลง แต่เป็นการบวกเพิ่มขึ้นมาถึง 11.24 คะแนนเลยทีเดียว นี่คือบทพิสูจน์ที่ชัดเจนแล้วครับว่า แม้ผลในนัดเดียวอาจจะไม่เป็นใจ แต่ผลงานโดยรวมและความทุ่มเทของนักกีฬาเรานั้นยอดเยี่ยม และได้รับการยอมรับในรูปแบบของคะแนนอันดับโลกที่เพิ่มขึ้นอย่างเป็นทางการ เราไม่ได้กลับบ้านมือเปล่านะครับ แต่เราได้คะแนนอันดับโลกเพิ่มขึ้น ซึ่งมันสำคัญมากๆสำหรับการวางโปรแกรม และการแข่งขันในอนาคตต่อไป ต้องปรบมือดัง ๆ ให้กับนักตบสาวไทย และทีมงานทุกคนจริง ๆ ครับ สุดยอด เรื่องของเรายังไม่หมดแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อว่าในโซนอาเซียนของเรามีอีกหนึ่งทีมที่ลงแข่งขันในทัวร์นาเมนต์นี้ด้วย พวกเขาเป็นอย่างไรบ้าง ไปติดตามกันเลย
ครับเพื่อนๆ หลังจากที่เราได้ชื่นใจไปกับคะแนนของทีมชาติไทย ที่บวกเพิ่มขึ้นสวนกระแสผลการแข่งขันนัดล่าสุดไปแล้ว ทีนี้เราลองมาขยับสายตาดูเพื่อนบ้านในอาเซียนของเรากันบ้างดีกว่าครับ นั่นก็คือทีมชาติเวียดนามนั่นเอง ต้องบอกว่าการเดินทางของเวียดนามในทัวร์นาเมนต์ระดับโลกครั้งนี้ ถือเป็นประสบการณ์ที่สำคัญมากๆสำหรับพวกเขานะครับ การได้ลงเล่นกับทีมเก่งๆจากทั่วโลก ย่อมเป็นประโยชน์มหาศาล แต่ถ้าเราจะพูดกันในแง่ของคะแนนอันดับโลกอย่างเดียวแล้วล่ะก็ ผลลัพธ์ที่ออกมาอาจจะไม่ค่อยน่าพอใจสำหรับแฟนๆชาวเวียดนามสักเท่าไหร่ครับ เพราะจากการแข่งขันทั้งหมดที่ผ่านมา ผลงานของทีมชาติเวียดนามในทัวร์นาเมนต์นี้ ส่งผลให้คะแนนสะสมของพวกเขานั้น ลดลงอย่างมากเลยครับ ใช่ครับเพื่อนๆ คะแนนของพวกเขาติดลบไปเยอะพอสมควรเลยทีเดียว ซึ่งมันก็เป็นไปตามระบบการคำนวณคะแนนของ FIVB นะครับ ที่ทีมที่มีอันดับต่ำกว่า แพ้ให้กับทีมที่มีอันดับสูงกว่ามากๆ คะแนนอาจจะลดไม่เยอะ แต่ถ้าแพ้ให้กับทีมในระดับใกล้เคียงกัน หรือทีมที่อันดับต่ำกว่า คะแนนก็จะลดลงไปเยอะมาก ซึ่งในทัวร์นาเมนต์นี้ เวียดนามเจอกับสถานการณ์แบบนั้นพอดีครับทำให้ภาพรวมคะแนนของพวกเขาหลังจบทัวร์นาเมนต์นี้ จึงเป็นการติดลบไปครับ นี่ก็เป็นการอัปเดตให้เห็นภาพรวมของทั้ง 4 ทีมที่เราพูดถึงกันในวันนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าโลกของวอลเลย์บอลหญิงเนี่ยมันมีการแข่งขันที่สูงมากๆเลยนะครับ เนเธอร์แลนด์ที่กลับมาทวงความยิ่งใหญ่ ญี่ปุ่นที่ยังคงรักษามาตรฐานระดับท็อป ทีมชาติไทยของเราที่พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าสู้ได้ทุกทีม และมีพัฒนาการที่ดีจนคะแนนบวกเพิ่ม และเวียดนามที่กำลังเก็บเกี่ยวประสบการณ์อันล้ำค่าในเวทีระดับโลก ผมว่าการเปลี่ยนแปลงของคะแนนระดับโลกครั้งนี้ มันสะท้อนอะไรหลาย ๆ อย่างเลยนะครับ มันไม่ใช่แค่ตัวเลข แต่มันคือเรื่องราว คือความทุ่มเท คือหยาดเหงื่อและน้ำตาของนักกีฬาทุกคน มันทำให้เราเห็นว่าทุก ๆ แต้มที่ทำได้ในสนาม ทุก ๆ เซตที่แย่งชิงกันมา มันมีความหมายและส่งผลต่ออันดับโลกโดยตรงจริง ๆ และอันดับโลกนี่แหละครับ ที่จะเป็นตัวกำหนดเส้นทางของพวกเขาในทัวร์นาเมนต์ต่อๆไปในอนาคต ผมเชื่อว่าหลังจากนี้ วงการวอลเลย์บอลหญิงจะยิ่งทวีความเข้มข้นขึ้นไปอีกแน่นอนครับ แต่ละทีมที่คะแนนลดลงก็ต้องกลับไปพัฒนาตัวเอง ส่วนทีมที่ทำได้ดีก็ต้องรักษามาตรฐาน และพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นไปอีก ส่วนพวกเราในฐานะแฟนคลับ ก็ต้องคอยส่งกำลังใจให้ทีมที่เรารักกันต่อไปนะครับ เอาล่ะครับเพื่อนๆ นี่ก็เป็นการสรุปและวิเคราะห์ภาพรวมการเปลี่ยนแปลงอันดับโลกแบบเจาะลึก ที่ผมนำมาฝากกันในวันนี้ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบและได้เห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นแล้วครับ ใครเชียร์ทีมไหนอยู่ หรือมีความคิดเห็นยังไงกับการเปลี่ยนแปลงอันดับครั้งนี้ ลองมาคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ผมรออ่านทุกคอมเมนต์ของทุกคนอยู่
และนี่ก็คือบทสรุปทั้งหมดของการเปลี่ยนแปลงคะแนนอันดับโลกวอลเลย์บอลหญิง ที่เรานำมาฝากกันแบบจัดเต็มในวันนี้นะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ ได้เห็นภาพชัดเจนกันเลยใช่ไหมครับว่า ทุกการแข่งขันมีความหมายจริง ๆ เราได้เห็นการสลับอันดับที่น่าตื่นเต้นของเนเธอร์แลนด์และเซอร์เบีย ที่สะท้อนให้เห็นว่าในระดับท็อปของโลกนั้น พลาดเพียงนิดเดียวก็อาจจะเสียตำแหน่งได้เลย และในทางกลับกัน หากทำผลงานได้ดี ก็พร้อมที่จะทะยานขึ้นไปได้เสมอ มันคือการต่อสู้ที่วัดกันด้วยฟอร์มการเล่นณปัจจุบันจริง ๆ ครับ เราได้เห็นความแข็งแกร่งที่คงเส้นคงวาของญี่ปุ่น ที่ยังคงเดินหน้าเก็บคะแนนได้อย่างต่อเนื่อง ตอกย้ำสถานะทีมชั้นนำของเอเชียและของโลกต่อไป และที่สำคัญที่สุด เราได้ร่วมภาคภูมิใจไปกับผลงานของทีมชาติไทยของพวกเรา ที่ถึงแม้ผลการแข่งขันนัดล่าสุดจะไม่เป็นใจ แต่ด้วยหัวใจนักสู้ และความทุ่มเทตลอดทั้งทัวร์นาเมนต์ก็ได้เปลี่ยนเป็นคะแนนสะสมอันดับโลกที่บวกเพิ่มขึ้นมาได้อย่างน่าชื่นชม นี่คือรางวัลของความพยายามที่จับต้องได้ และเป็นกำลังใจชั้นดีให้พวกเธอได้สู้ต่อไปในเวทีระดับโลกครับ ในขณะเดียวกัน เราก็ได้เห็นการเดินทางและการต่อสู้ของทีมชาติเวียดนาม ที่แม้ครั้งนี้คะแนนจะลดลงไป แต่ประสบการณ์ที่ได้รับนั้นประเมินค่าไม่ได้เลยครับ และจะเป็นรากฐานสำคัญ ให้พวกเขากลับมาแข็งแกร่งยิ่งขึ้นในอนาคตได้อย่างแน่นอนครับ เรื่องราวทั้งหมดนี้มันบอกเราว่าวอลเลย์บอลไม่ใช่แค่เรื่องของแพ้หรือชนะในเกมเดียว แต่มันคือการเดินทางระยะยาว คือการสะสมประสบการณ์ คือการพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้ง และพวกเราในฐานะกองเชียร์ก็คือส่วนสำคัญที่สุดในการเดินทางครั้งนี้ครับ เสียงเชียร์และกำลังใจจากทุกคน คือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ที่จะส่งไปให้ถึงนักกีฬาทุกคนในสนามได้เลยครับ
ผมหวังว่าข้อมูลที่ช่องต้นกล้าแท็คเกิลนำมาเสนอในวันนี้ จะเป็นประโยชน์และสร้างความสนุกสนานให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ เราจะคอยเกาะติดทุกเคลื่อนไหวในวงการวอลเลย์บอล และนำมาเสิร์ฟให้เพื่อนๆได้ชมกันแบบเจาะลึกถึงใจแบบนี้อีกแน่นอน ถ้าเพื่อนๆชอบและอยากเป็นกำลังใจให้เรา ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ และที่สำคัญกดติดตามช่องต้นกล้าแท็คเกิลแล้วกดกระดิ่งไว้เลย จะได้ไม่พลาดความมันแบบนี้อีก